วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์หลักที่ใช้ในงานเดินไฟมากที่สุดนะครับผมก็จะเป็นสว่านไร้สายแล้วก็จะเป็นสว่านไขควงไร้สายเนี่ยแหละครับสำหรับตัวแรกที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสว่านไขควงไร้สายจากทางแบรนด์Rowelเนี่ยแหละครับตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับความเร็วรอบสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาที สามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง สี่ ระดับ ต่อมาก็จะเป็นสว่านไร้สายนะครับตัวนี้ก็จะมี สาม โหมดนะครับโหมดเจาะโหมดขันสกรูแล้วก็โหมดกระแทกนะครับสามารถเจาะไม้เจาะปูนเจาะเหล็กได้สบายเลยนะครับตัวเครื่องนะครับจะสามารถใส่ดอกสว่านได้ถึง สิบสาม มิล ผมว่าพี่ๆช่างไฟนะครับผมต้องถูกใจกับสว่านสองตัวนี้แน่ๆครับเพราะว่าการทำงานค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผมเวลาที่เราใช้งานนะครับผมเราก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนหัวดอกสว่านบ่อยๆด้วยนะครับเวลาที่ใช้งานนะครับผมก็จะให้เหมาะกับงานนั้นๆไปเลย อย่างเช่นสว่านไขควงตัวเนี้ยผมก็จะใช้ในงานขันไปเลย ในส่วนของสว่านไร้สายเนี่ยก็ใช้ในงานเจาะไปเลยนะครับก็จะทำให้เรานะครับผมสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับต่อมานะครับเมื่อเราทำการยึดตัวกล่องเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็จะมาทำการยึดท่อครับก็จะใส่ตัวก้ามปูไปสองตัวแบบนี้เลยนะครับการใช้งานนะครับเราก็ต้องหาตำแหน่งกล่องให้ดีนะครับต่อมาก็จะมาหาระดับในการวางท่อนะครับผมการใช้งานหลักๆก็จะประมาณนี้ครับต่อมาก็ทำการติดตัวเต้ารับนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับไฟก็จะมีทั้งหมดสามจุดนะครับผมแล้วก็จะมีปลั๊กไฟทั้งหมดสี่จุดนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกวางตำแหน่งครับในส่วนของเบรกเกอร์เนี่ยผมก็จะแยกจุดไหนเป็นปลั๊กจุดไหนเป็นแสงสว่างนะครับก็จะแยกไว้เลยนะครับพอเวลาที่เราซ่อมบำรุงนะครับหรือแก้ไขนะครับมันก็จะง่ายนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการติดตัวตู้นะครับผมก็จะยึดน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมแบบนี้เลยก็จะมีตัวในชุดของรางบนนะครับที่เราจะเออเดินสายไฟลงมานะครับในส่วนของตัวรางเนี่ยก็จะเป็นกล่อง หนึ่งจุดห้าคูณสาม นิ้วนะครับผมเราก็จะใส่สายไฟลงมาทางด้านบนแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งที่เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหลอดไฟที่ติดบนเพดานแล้วก็จะมีตามปลั๊กไฟที่ติดตามจุดต่างๆนะครับสำหรับงานของผมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับพี่ๆสนใจในเครื่องมือช่างนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ทางด้านล่างไว้นะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ